สุดอาลัย หญิง จุฬาลักษณ์ นักแสดงสาวชื่อดัง เผยกำหนดพิธีสวดอภิธรรม สุดเศร้าวงการบันเทิงได้สูญเสีย หญิง จุฬาลักษณ์ นักแสดงสาว โดยมีการแจ้งกำหนดการสวดอภิธรรมและฌาปนกิจนักแสดงสาว หญิง จุฬาลักษณ์ หรือจุฬาลักษณ์ อิสมาโลน ณ วัดศิริพงษ์ธรรมนิมิต ศาลาแปด กรุงเทพ ตั้งแต่วันอังคารที่ สิบหก มกราคม ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หญิง จุฬาลักษณ์ อิสมาโลน หรือชื่อเดิม จุฬาลักษณ์ กฤติยารักษ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นนักแสดงชาวไทย หญิงเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ด้วยการเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงเพียงสิ่งเดียว ศิลปินกบทรงสิทธิ์ และเริ่มเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องทอฝันกับมาวิน จากนั้นก็มีผลงานด้านการแสดงละครอีกมากมายอาทิ จันทร์ฤจะฉาย บันทึกจากลูกผู้ชาย ขุมทรัพย์อมตะนครเป็นต้น และก็ยังมีผลงานละครล่าสุดอาทิ ยี่สุนจากละครหนึ่งดาวฟ้าเดียว ที่แม้จะลาจอไปได้สักพัก แต่ก็ยังคงได้ใจแฟนละครที่จดจำได้ ร่วมไว้อาลัยกับการจากไปด้วยนะคะ